อย่าเสียเวลาอยู่กับแฟนทั้ง5แบบนี้นะคะคุณจะบอกว่า5แบบนี้นะ คุณไม่สามารถที่จะเห็นได้ในเวลารวดเร็วด้วยต้องใช้เวลาแล้วก็อยู่กับเขาสักพักนึงหรือทำความรู้จักเขาพักใหญ่ๆทั้ง5แบบนี้มันถึงจะออกอาการขึ้นมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า3เดือน6เดือนเดี๋ยว5อย่างเนี้ยมันไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนอะไรเงี้ยเราก็ตัดสินใจซีเรียสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยอันนี้อาจจะเร็วเกินไปนะบางทีเราอาจจะพลาดในความสัมพันธ์ได้นะคะมาดูกัน5แบบนี้มีอะไรบ้างนะข้อแรกนะคะ อยู่กับแฟนที่นินทาลับหลัง ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะพูดถึงคู่ของเราได้กับคนอื่นบุคคลที่3 4 5อันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นเชิงเนกาทีฟขึ้นมา และอีกคนนึงเขาเกิดไปรู้ขึ้นมาอย่างเงี้ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจกันในคู่ของตัวเองนะคะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เชื่อใจไม่ได้เลยคนนี้เล่าความลับอะไรไม่ได้คนนี้จะเป็นที่พึ่งในอนาคตได้เหรออะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นคู่ด้วยกันแล้วเนี่ยบางทีคุณสองคนจะต้องเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยของกันและกันทั้งสองฝ่ายเป็น safe zone ให้กันและกันสมมติมีความลับอะไรให้กันอย่างเงี้ยเราก็ควรจะแบบรักษาความลับให้เขาหรือว่าถ้ามีอะไรแบบหนักหนาจริงๆครูเกตบอกว่าหันหน้าพูดคุยกันสองคนจะ work กว่านะคะแต่คนไทยเราส่วนใหญ่เราถูกหล่อหลอมหรือว่าเลี้ยงดูมาให้เป็นคนที่เกรงอกเกรงใจหรือไม่กล้าที่จะแสดงออกความคิดเห็นที่ ค่อนข้างจะตรงมากเกินไปใช่ไหมคะเราก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยเก็บความรู้สึกไว้และไปพูดกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่มัน เขาเรียกว่าหลายๆปาก <laughs> ส่งต่อกันไปก็อาจจะเปลี่ยนสตอรี่ที่มันเป็นความจริงเป็นข้อเท็จจริงได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยหันหน้าพูดคุยดีกว่าแล้วก็ พยายามใช้ศิลปะ นะคะในการพูดคุยกับเขาเอาง่ายๆนะครูเกตอยากจะให้คีย์แพงอันหนึ่งในการพูดคุยกับคนที่คุณรัก เวลาคุณมีปัญหา ตั้งต้นเป็น mindset ไว้เลยว่าเราจะคุยกันครั้งนี้ด้วยความรักเมตตา นะคะแล้วก็เป็นเหมือนคนคนเดียวกัน เนาะยังไงก็หลีกเลี่ยงการไปพูดถึงคนรักของเราในทางที่ไม่ดีกับคนอื่นนะคะเพราะมันทำให้ คนอื่นเขามองมาเนี่ยคู่ของคุณเป็นคู่ที่อ่อนแอ นะจ๊ะต่อมาข้อที่2แฟนที่คบเราไว้เพื่อ ผลประโยชน์ครูเกตเชื่อว่าคุณสามารถมองออกได้นะไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยทั้งชีวิตนี้ฉันมองเรื่องนี้ไม่ออกครูว่าทุกคนมองออกเพราะว่า เวลามีใครที่จะมาเอาอะไรจากเราเราจะรู้สึกแปลกๆเราจะรู้สึกแบบเอ๊ะมันถี่จังหรือว่าเราจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นแพทเทิร์นเนี้ยตลอดเลยทุกคนรู้และตระหนักรู้ <laughs> แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยยอมรับความจริงหรือเรายอมให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะถามว่าดีไหมอาจจะไม่ส่งผลเท่าไหร่กับคนที่ มีเงินเยอะๆนะคะมีทรัพย์สินเยอะๆบางทีเขาไม่กระทบ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณกำลัง treat ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่เอาจากคุณอยู่ฝ่ายเดียว ซึ่งสิ่งนี้ไม่ดีเลยนะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพนะคะคนสองคนจะต้องมีการให้และรับทั้งคู่ อันนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่ balance ในทางความรู้สึกมากกว่าแต่ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้อยู่ตลอดเวลาต่อให้คุณร่ำรวยแค่ไหนนะคุณจะรู้สึกเลยว่า คุณรู้สึกไม่เติมเต็มกับตัวเอง เพราะว่ามนุษย์ทุกคนน่ะเรา ต้องการการยอมรับนะ ต่อให้เรามีแบบ ความร่ำรวยขนาดไหนเราให้อะไรใครไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยแม้คำว่าขอบคุณเรารู้สึกเราอยากได้นะเขาเรียกว่าการสำนึกรู้คุณหรือบอกมาขอบใจสักนิดก็ได้อะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึก เขาเรียกว่าอยากทำอีกเพราะมันมีคำชมหรือมันมีกำลังใจมาให้ แต่อาจจะไม่ต้อง ให้เงินไปแล้วให้เงินกลับอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นสำหรับคนที่เขาร่ำรวยอยู่แล้วนะคะแต่ยังไงครูเกจะบอกว่าถ้าเรา treat ให้คนอื่นอยู่กับเราเพราะผลประโยชน์อันเนี้ยเรากำลังทำผิดทางเองนะ <laughs> ต่อมาข้อที่3นะคะแฟนที่ คบคุณไว้เผื่อเลือก อันนี้อาจจะไม่รู้ตอนแรกๆแต่ว่าพอคบไปสักระยะหนึ่งคุณก็จะได้รู้นั่นรู้นี่มากขึ้นใช่ไหมได้รู้อ้าวแอบคุยกับคนนู้นเหรออ้าวมีอะไรกับคนนู้นเหรอหรือว่าอ้าวเธอ มีคนนู้นอยู่ก่อนฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะโผล่มาเรื่อยๆเป็นดอกเห็ด <laughs> ซึ่งในความคิดของครูเกตนะถ้าคนที่เขาคบเผื่อเลือกเนี่ย ครูอยากจะให้คุณรู้คุณค่าของตัวเองและถอยออกมาค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะเราจะยอมจำนนกับสถานการณ์เหล่านั้นและยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตเราคือคบ3คน4คนอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ตัวเราก็ไม่ได้สถานะที่ชัดเจน และเมื่อไหร่ที่เรายินยอมนะคะตกเป็นเหยื่อหรือยินยอมที่จะยังอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นนะครูจะบอกว่า ความหวังที่คุณจะได้รับสถานะในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมันริบหรี่มากนะมันแทบจะไม่มีเลยเพราะอีกคนนึงอ่ะเขาจะรู้สึกว่า มีกัน 3-4 คนแบบนี้แหละดีแล้วมันอุดมสมบูรณ์ดีเขารู้สึกปลอดภัยเขารู้สึกว่าต่อให้คนใดคนหนึ่งหายไปเขาก็ยังมีอีกคนนึงรองรับอยู่ดีอันนี้ไม่ work นะต้องถอยออกมานะคะเพราะว่าครูเกเชื่อว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะต่อมาข้อที่4นะคะแฟนที่เขาพูดจาไม่ดีกับเราถามว่า เราควรหลีกเลี่ยงหรือเราควรอดทนดีครูเกสหรือว่าเราควรอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยมันมีคำถามเยอะมากนะประมาณเนี้ยแบบว่า เวลาเขาโมโหเขาก็จะ พูดจาไม่ดีมากๆเลยอะครูอะไรเงี้ยแต่พอสักเขาหายโกรธสักพักนึงเขาก็จะแบบมาเอาใจหนูเหมือนเดิมเลย <laughs> ความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้ถามว่าอยู่ไปมันดีหรือเปล่ามันมีหลายคู่นะคะที่เราฟังคนอื่นเล่าต่อๆกันมาหรือได้รับความเชื่อที่บอกว่าให้ทนทนไปเถอะเพราะว่าคู่คนอื่นเขาก็เป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า มีลูกแล้วต้องอดทนนะอะไรอย่างเงี้ยปล่อยเขาไปเดี๋ยวอยู่กันไปเดี๋ยวก็ดีเอง เรากำลังลดมาตรฐานคุณภาพชีวิตของเรานะ ถูกไหม เพราะว่าสิ่งที่เราฟังจากคนอื่นมาคือสิ่งที่คนอื่นเขาก็ต้องทนเหมือนกัน ถ้าเขาคิดแบบนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยเราต้องวางตัวเองให้เป็นผู้เลือกนะ ในทุกๆสถานการณ์ และในทุกๆความสัมพันธ์ด้วย คุณไม่จำเป็นต้อง อดทนกับอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าคุณรู้สึกไม่มีความสุข แต่ก่อนที่เราจะเข้มแข็งหรือมีจุดยืนของตัวเองได้นั้นนะ ความลับของชีวิตก็คือคุณต้องเป็นคนที่มีศักยภาพ มีทักษะในชีวิต มีหน้าที่การงานมั่นคง มีศักดิ์ศรี มีทัศนคติที่ดี มีรายได้เป็นของตัวเอง นะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีสิ่งนั้นครบอะจะไม่มีใครกล้าที่จะมาว่าอะไรเรา หรือมาทำให้เรารู้สึกแย่น้อยมากนะคะ เพราะว่าเขาเคารพเรา แต่เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะว่าเราตอนไหนก็ได้ จะพูดจาไม่ดีกับเราเมื่อไหร่ตอนไหนก็ได้ ไปสำรวจตัวเองดูซิว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีคุณค่าหรือเปล่า มีเงินหรือไม่มีเงินบางทีไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าตัวตนของเราอะเราอยู่ในเวอร์ชั่นไหน เช่นเราเป็นคนที่อยู่กับเขาตัวติดตลอดเวลาเลย เราไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองเลย ไม่มีมุมอื่นๆในชีวิตเลย เราอยู่กับเขาตลอด อันนี้ต่อให้เรามีเงินเยอะ เราก็จะเป็นคนที่มีมุมเดียว ก็เป็นของตายในความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้มีคุณค่านะ ต่อมาข้อที่5นะคะ แฟนที่ฟังคนอื่นมากกว่าคุณ และเอาคำของคนอื่น <laughs> มาเล่นงานคุณ หรือมาเป็นเรื่องเป็นประเด็นในบ้าน อันนี้อาจจะต้องพูดคุยกับเขานะคะ จับเข่าคุยกันเลยให้มันชัดเจนว่าเธอ ตอนนี้เรากำลังมีประเด็นกัน หรือมีปัญหากันเพราะเรื่องของคนอื่นนะ หรือเรากำลังมีปัญหากันเพราะบุคคลที่3ที่อยู่นอกบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการพูดคุยกัน <laughs> บางทีสะกิดเขาสักหน่อยเผื่อให้เขาได้เขาเรียกว่า ได้รู้สึกตัวสักนิดนึงว่าเอ้ยเรากำลังมีปัญหาเพราะคนอื่นแท้ๆเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราด้วย และบางคนบางทีกูเห็นหลายคู่มากเลยนะที่เรามีปัญหากันในบ้าน เราไม่พอใจกันในบ้าน เราขุ่นเคืองใจกันในบ้าน เพราะเราไปเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นประเด็น ถูกไหม อันนี้ไม่ work นะ ยังไงอ่ะเราก็ต้องรับฟังคู่ชีวิตของเราก่อน ฟังแฟนของเราก่อน เพราะคุณตัดสินใจที่จะนำเขาเข้ามาในชีวิตแล้วจริงไหม <laughs> เราก็จะต้องเหมือนเป็นคนคนเดียวกันที่มีอะไรกันก็ต้องปรึกษา หรือว่าจับมือเดินไปในทิศทางเดียวกันดีกว่านะคะ โอเคนะ ทั้ง5แบบนี้นะคะ โอเคคิดว่าเป็นแฟนที่เราไม่ควรที่จะเสียเวลาด้วยหากเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นนะคะ ยังไงฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับครูเกตด้วยนะคะ